สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับเซียนหมีขยี้บอลนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับค่ำคืนนี้ก็มีของดีของเด็ดมาฝากกันเช่นเคยนะครับก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องนะครับก็ขอประชาสัมพันธ์กันก่อนเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ชื่นชอบกลุ่มของเรานะครับก็สามารถเข้ามาร่วมกันได้นะครับกับแอดเซียนหมีเก้าแปดนะครับหรือว่าตามลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับมีของดีมานำเสนอกันแบบเพียบๆนะครับรวมไปถึงยังมีการแจกเสื้อบอลลิขสิทธิ์แท้ประจำฤดูกาลใหม่นี้นะครับก็ใครที่สนใจนะครับและอยากร่วมสนุกก็คลิกกันเข้ามาได้เลยนะครับ คู่แรกของเราในค่ำคืนนี้นะครับไปลุ้นกันที่บิ๊กแมตช์ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นฟุตบอลนอร์ทลอนดอนดาร์บี้นะครับการเจอกันระหว่างท็อตแนมฮอสเปอร์กับอาร์เซนอลนั่นเองนะครับ ผลงานล่าสุดนะครับของท็อตแนมฮอสเปอร์เนี่ยแพ้ให้กับนิวคาสเซิลมาหนึ่งประตูต่อสองก่อนเบรกทีมชาตินะครับเป็นการแพ้นัดแรกของฤดูกาลนี้นะครับผ่านสามนัดนะครับเก็บมาสี่คะแนนนะครับรั้งอันดับสิบของตารางพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับขณะที่อาร์เซนอลนะครับเกมล่าสุดเสมอกับไบรตันมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งก่อนเบรกทีมชาตินะครับก่อนหน้านั้นก็ชนะมาสองเกมติดต่อกันแล้วครับสามนัดเจ็ดคะแนนนะครับรั้งอันดับสี่ของตารางพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่เจ้าถิ่นท็อตแนมฮอสเปอร์กันก่อนนะครับแอนช์ ปอสเทโคกูเนี่ยนะฮะก็จะไม่มีริชาร์ลิซอนแล้วก็อีฟบิซูมาที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บนะครับอย่างไรก็ตามครับน่าจะได้ตัวทางมิกกี้ฟันเดอร์เวนนะครับปาการหลังตัวหลักเนี่ยนะครับเช่นเดียวกันกับโดมินิกโซลันกี้นะครับกองหน้าที่ซื้อมาจากบอร์นมัธในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้วก็เจ็บไปนะครับหายเจ็บกลับมาแล้วนะครับวันนี้ก็พร้อมที่จะออกสตาร์ทนะครับการจัดทัพนะครับในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับกิโยโมวิคาริโอเป็นผู้รักษาประตูครับแนวรับก็จะมีเปโดปอโลนะครับคริสเตียนโรเมโรนะฮะมิกกี้ฟานเดอร์เวนแล้วก็เดซินี่อูโดกีนะครับแดนกลางครับส่งให้โรเดโกเบนตันกูนะฮะเล่นแทนอีบิซูมานะครับประสานงานกับปาปซานะครับส่วนแนวรุกนะฮะก็จะมีทางด้านของโซนฮึงมินนะครับเจแมดิสันแล้วก็เดยันคูลูเซฟสกี้ทำเกมสนับสนุนโดมินิกโซลันกี้นะครับโดยที่ความหวังสูงสุดนาทีนี้ก็จะฝากเอาไว้ที่โซนฮึงมินนะครับที่ยิงไปแล้วสองประตูในซีซั่นนี้นะครับและเมื่อฤดูกาลก่อนนะครับเป็นคนยิงสองประตูตีเสมออาร์เซนอลด้วยนะครับ ด้านมิเกลเตต้านะครับเกมนี้ปัญหาเพียบเลยนะครับเพราะว่า มีทาเคโรโทมิยาสึแล้วก็มิเกลเมริโน่เนี่ยนะฮะบาดเจ็บอยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับส่วนช่วงเบรกทีมชาติเนี่ยนะฮะก็เสียมาติโนเรกากัปตันทีมนะครับแล้วก็ริคาโดคาลาฟิโอรี่นะครับปาการหลังทีมชาติอิตาลีเนี่ยนะฮะเจ็บไม่เล่นไม่ได้ทั้งคู่นะครับอีกคนหนึ่งที่จะหายไปนะครับนั่นก็คือเดคันไรส์นะครับมิดฟิลด์คนเก่งของทีมเนี่ยติดโทษแบนนะครับหลังจากที่โดนไล่ออกในเกมที่แล้วนะครับ ก็การจัดทัพนะฮะวันนี้อาร์เซนอลจะมีดาวิดรายาเป็นผู้รักษาประตูครับแนวรับก็จะใช้เป็นยูเลียนทิมเบอร์นะฮะกาเบรียลมากาเยสครับวิลเลียมซาลิบาแล้วก็เบนไวท์นะครับแดนกลางก็จะส่งให้จอร์จินโญ่นะครับเล่นแทนทางด้านของมาตินโอเดกาดนะแทนที่ของ เดกันไดนะครับแล้วก็ประสานงานกับโทมัสปาเต้นะครับโดยที่แนวรุกเนี่ยก็จะมีกาเบรียลมาติเนลลี่นะครับคายฮาสเวตแล้วก็บูคาโยซาก้านะครับกองหน้าตัวเป้าก็เป็นเลโดทอสซานะครับความหวังสูงสุดในวันนี้นะครับก็จะฝากเอาไว้ที่บูคาโยซาก้าแหละครับที่ยิงใส่ท็อตแนมฮอสเปอร์เนี่ยได้ทั้งไปและกลับเมื่อฤดูกาลก่อนเลยนะครับและถ้าวันนี้เนี่ยยิงได้อีกหนึ่งประตูนะครับเขาจะเป็นผู้เล่นอาร์เซนอลคนที่สามนะครับที่ยิงใส่ ทางด้านของท็อตแนมฮอสเปอร์ได้สามนัดติดต่อกันนะครับต่อจากเอมานูเอล อาเดบายอร์แล้วก็โรแบร์ต ปิเรสด้วยนะครับ สถิติการเจอกันที่ผ่านมาของคู่นี้นะฮะนัดนี้จะเป็นการเจอกันนัดที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้านะครับนับรวมทุกรายการนะฮะโดยที่ ฝั่งของอาร์เซนอลเนี่ยชนะไปได้แปดสิบสองครั้งนะครับสเปอร์ชนะหกสิบเอ็ดครั้งนะครับแล้วก็เสมอกันไปห้าสิบสองครั้งนั่นเองนะครับอย่างไรก็ตามครับสเปอร์เนี่ยนะฮะสามารถเอาชนะอาร์เซนอลได้แค่นัดเดียวในเจ็ดเกมหลังจากการเจอกันในเกมลีกสูงสุดนะครับซึ่งเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสอง นะครับซึ่งเกมนั้นเนี่ยถล่มไปถึงสามประตูต่อศูนย์นะครับนอกนั้นนี่เสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปห้าเกมเลยทีเดียวนะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับสเปอร์เนี่ยอาจจะเป็นทีมที่หาความแน่นอนไม่เจอก็จริงนะครับแต่เวลาเจอกับอาร์เซนอลนี่ใส่เต็มร้อยแล้วก็เกินร้อยแทบจะทุกครั้งเลยนะครับยิ่งทีมงานของมิเกลเตต้าเนี่ยนะฮะมาในสภาพที่ตัวผู้เล่นแกนหลักหายไปเพียบแบบนี้นะครับดูแล้วสเปอร์จะไม่ถึงขั้นแพ้คาบ้านครับคู่นี้ให้เชียร์ไปที่สเปอร์นะครับกับเรทที่เป็นรองอยู่ ศูนย์จุดสองห้า นั่นเองนะครับ คู่ต่อมานะครับยังอยู่กันที่เวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นการเจอกันระหว่างวูฟแฮมตันกับนิวคาสเซิลนะครับ วูฟแฮมตันนะครับก่อนเบรกทีมชาติเสมอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์มาหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับผ่านสามนัดเนี่ยนะฮะเก็บมาได้แค่คะแนนเดียวนะครับรั้งอันดับสิบแปดของตารางพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ขณะที่นิวคาสเซิลนะครับก่อนเบรกทีมชาติเอาชนะทีมใหญ่อย่างท็อตแนมฮอสเปอร์มาได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับเท่ากับว่าผ่านมาสามเกมยังไม่แพ้ใครครับเก็บมาได้เจ็ดคะแนนนะครับรั้งอันดับห้าของตารางพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่เจ้าถิ่นวูฟแฮมตันกันก่อนนะครับภายใต้การคุมทีมของแกรี่โอนิวนะครับวันนี้ก็น่าจะได้ตัวมาริโอเลอร์มิน่านะครับแล้วก็รายานเอ็ดนูรินะฮะที่มีปัญหาการบาดเจ็บก่อนหน้านี้นะครับฟิตกลับมานะครับเช่นเดียวกันกับเยซอนมอสเกรานะครับที่บินไปรับใช้ทีมชาติโคลอมเบียนะครับในเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับก็น่าจะลงสนามได้ตามปกตินะครับอย่างไรก็ตามครับวันนี้วูฟแฮมตันจะไม่มีบูบากาตราโอเล่นะครับเอนโซกอนโซเลสแล้วก็ซาซาคาเลชิชที่เจ็บอยู่ก่อนหน้านี้นะครับอันนี้เป็นพวกเจ็บยาวนะฮะเล่นไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ภายใต้ระบบ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง นะครับก็จะมีโชเซซาเป็นผู้รักษาประตูครับแนวรับจะส่งให้เนลซอนเซเมโดนะฮะประสานงานกับเยซอนมอสเกรานะครับเค้กดอสันแล้วก็โตติโกเมสนะครับ แดนกลางนะครับก็จะมีชองริชแนเบลกาดนะครับประสานงานกับชัวโกเมสมาริโอเลอร์มินาแล้วก็รายานเอ็ดนูรินะครับส่วนแนวรุกนะครับก็จะมีมาทุสกุนย่านะครับประสานงานกับยอร์เกนซาลาเซนนะฮะโดยที่จะฝากความหวังในการผลิตสกอร์เอาไว้ที่มาทุสกุนย่าจอมเก่านั่นเองนะครับ ด้านเอ็ดดี้ฮาวนะครับนายใหญ่ของนิวคาสเซิลนะครับก็ต้องเช็คความฟิตของเอมิลคราฟนะฮะที่ช่วงหลังโดนจับไปเล่นเซนเตอร์นะครับมีปัญหาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อรบกวนนะครับแต่ถ้าไม่พร้อมเนี่ยนะฮะก็ไม่ดูจะส่งผลอะไรนะครับเพราะว่าตอนนี้ได้ฟาเบนแชร์เนี่ยนะครับพ้นโทษแบนกลับมาพร้อมประจำการในตำแหน่งเซนเตอร์แล้วนะครับส่วนตัวที่เดี้ยงอยู่ก่อนหน้านี้นะฮะไม่สามารถเล่นได้ทั้งโจวิลล็อกนะครับคัลลัมวิลสันนะฮะลูอิสไมลี่นะครับจามาลลัสเซลแล้วก็สเวนบอตมันอย่างชวนเหมือนเดิมนะครับ การจัดทัพนะฮะ ในระบบ สี่ สาม สาม นะครับก็จะมีนิกโพปนะครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับแนวรับประกอบไปด้วยติโนริฟราเมนโตนะฮะฟาเบนแชร์เล่นเซนเตอร์กับแดนเบิร์นครับแล้วก็ใส่ลอยเคลลี่เนี่ยนะฮะมาเล่นแบ็กซ้ายนะครับแดนกลางนะครับก็จะมีซันโดรโตนารีนะฮะคุมเกมกับบูโน่กิมาไลช์นะครับแล้วก็โชเอลินตันนั่นเองนะครับส่วนแนวรุกนะครับก็จะมีแอนโทนีกอร์ดอนนะครับเล่นริมเส้นโคราฟากับฮาวิบาสนะครับโดยที่ความหวังสูงสุดในการผลิตสกอร์นะครับจะฝากเอาไว้ที่อเล็กซานเดอร์อิซักเลยครับที่ยิงไปแล้วหนึ่งประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ในซีซั่นนี้นะครับ สถิติการดวลกันที่ผ่านมาของคู่นี้นะครับ ดวลกันมาทั้งหมด แปดสิบสอง ครั้งด้วยกันนะครับโดยเป็นนิวคาสเซิลที่ชนะไปได้ สามสิบเอ็ด ครั้งนะครับเสมอกัน ยี่สิบสอง ครั้งแล้วก็แพ้ให้กับวูฟไป ยี่สิบเก้า ครั้งนะครับอย่างไรก็ตามครับการเจอกันที่บ้านของวูฟช่วงหลังเนี่ยนะฮะเสมอกันไปถึงเจ็ดจากเก้าเกมหลังสุดในพรีเมียร์ลีกเลยนะครับและอีกสองครั้งนี้แบ่งกันชนะไปฝั่งละครั้งนะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับวูฟแฮมตันเนี่ยข้อเสียคือเกมรับเนี่ยเสียประตูง่ายเหลือเกินครับแล้วก็พร้อมจะก่อความผิดพลาดตลอดเวลานะครับด้านนิวคาสเซิลกลับมาเต็มสูบอีกครั้งหลังได้ฟาเบนชาพ้นโทษแบนกลับมานะครับแนวรุกก็อันตรายทุกคนครับเกมโต้กลับแม่นยำและดุดันมองว่านิวคาสเซิลจะบุกมาเก็บชัยชนะกลับไปได้นะครับคู่นี้ให้เชียร์ไปที่นิวคาสเซิลกับเรทที่เป็นต่ออยู่ ศูนย์จุดห้า เลยนะครับ ขยับไปดูกันที่ฟุตบอลกัลโช่เซเรียอิตาลีนะครับการเจอกันระหว่างอตาลันตากับฟิออเรนติน่านะครับ อตาลันตานะครับเกมล่าสุดแพ้กับอินเตอร์มิลานมาศูนย์ประตูต่อสี่นะครับเท่ากับว่าเปิดมาสามนัดนะครับชนะหนึ่งแล้วก็แพ้สองนะครับ เก็บมาได้สามคะแนนนะครับรั้งอันดับสิบสองของตารางกัลโช่เซเรียอิตาลีนะครับ ขณะที่ฟิออเรนติน่านะครับเกมล่าสุดเสมอกับมอนซ่ามาสองประตูต่อสองนะครับเท่ากับว่าเปิดมาสามเกมเสมอสามเกมเลยนะครับสามคะแนนนะครับอันดับสิบเอ็ดของตารางนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่จานเปียโรกาสเปรินีกันก่อนนะครับก็มีผู้เล่นแกนหลักนี้เจ็บกันเพียบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเบรัสเจมซิตินะฮะจอโจสกาวินีที่คือเจ็บมาตั้งแต่เมื่อซีซั่นที่แล้วนะครับกองหน้าอย่างจาลูก้าสกามาก้าก็ยังเจ็บอยู่นะครับเช่นเดียวกันกับอิบราฮิมซูเลมาน่านะฮะ วันนี้นะครับจะเล่นในสนามที่ทำใหม่แล้วก็สร้างเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับโดยมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะฮะมีคานาเซคีนะครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับแนวรับสามเซนเตอร์ประกอบไปด้วยเซียดโคลาซินัสนะครับอิซักเฮนแล้วก็โอดิลอนคอสซูนูนะครับ แดนกลางนะครับมีดาวิเดซัปปาคอสตานะครับประจำการในตำแหน่งวิงแบ็กฝั่งขวานะครับโดยที่จะมีเอดาซอนเล่นแดนกลางกับมาเทนเดรอนนะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นเบลาโนวานะครับส่วนแนวรุกนะครับก็จะมีมาเตโอเรเตกีนะครับมีเบชานินี่นะฮะแล้วก็แดนหน้าครับใช้เป็นชาลส์เดอคาเทลาเลอร์นะครับโดยที่ความหวังสูงสุดจะฝากไว้ที่มาเตโอเรเตกีนะครับที่ซีซั่นนี้เนี่ยยิงไปแล้วสามประตูด้วยกันนะครับ ด้านผู้มาเยือนอย่างฟิออเรนติน่านะครับภายใต้การคุมทีมของลาฟาเอเล่ปาลาดิโนนะฮะก็ไม่มีนักเตะบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเลยนะครับจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะฮะดาบิดเดเคอาร์นะครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูนะครับสามเซนเตอร์มีคริสเตโนบิรากีนะครับลูการานิเอลี่แล้วก็ลูคัสมาติเนสกวาต้านะครับ สี่แดนกลางนะครับก็จะมีทางด้านของโรบินโกเซนส์นะครับรับหน้าที่เป็นวิงแบ็กทางฝั่งซ้ายนะครับวิงแบ็กฝั่งขวาเป็นโดโดนะครับมิดฟิลด์คู่กลางเป็นโรลันโดมันดาโกล่านะครับแล้วก็ยาซีนอาร์ตลี่ครับส่วนสามประสานเกมลุกครับก็จะมีริคาโดซอตติลนะครับอันเดรียคาวปานี่นะฮะโคปานี่ครับแล้วก็มีมอยเซ่เคนนะครับเป็นตัวความหวังในการผลิตสกอร์นะครับ สถิติการเจอกันที่ผ่านมาของคู่นี้นะฮะปะทะกันมาทั้งหมด ห้าสิบเจ็ด ครั้งด้วยกันครับโดยเป็นฟิออเรนติน่านะครับชนะไปได้ ยี่สิบห้า ครั้งครับเสมอกัน สิบแปด เกมครับแล้วก็เป็นทางฝั่งของอตาลันตาชนะไปได้ สิบสี่ ครั้งนะครับโดยที่ หก เกมหลังนะฮะฟิออชนะ สาม แพ้ สอง เสมอ หนึ่ง นะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับอตาลันตาเนี่ยนะฮะแพ้นอกบ้านมา สอง เกมติดต่อกันแล้วนะครับแบบที่โดนยิงมารวมกันถึง หก ประตูนะฮะนัดนี้ครับจะได้กลับมาเล่นในบ้านเป็นนัดแรกของฤดูกาลนี้นะครับแล้วก็ฉลองสนามที่เพิ่งจะสร้างเสร็จด้วยนะครับแหมสวยงามเลยทีเดียวนะครับก็สู้เต็มที่สู้ตายอย่างแน่นอนแล้วครับอย่างไรก็ตามครับฟิออเรนติน่ากำลังเล่นได้เหนียวแน่นนะครับดูแล้วคงจะเป็นงานยากสำหรับอตาลันตาที่จะเก็บสามคะแนนเต็มในวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้แนะนำให้เชียร์ไปที่ฟิออเรนติน่านะครับกับเรทที่เป็นรองอยู่ ศูนย์จุดห้า นั่นเองนะครับ คู่ต่อมานะครับยังอยู่กันที่กันโชเซเรียอาอิตาลีนะครับการเจอกันระหว่างกายารีกับนาโปลีนะครับ ผลงานล่าสุดนะครับกายารีแพ้ให้กับเลเช่มาศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับเท่ากับว่าสามนัดนี้ยังไม่ชนะใครนะครับเก็บมาได้แค่สองคะแนนนะครับรั้งอันดับสิบหกของตารางเกาโชเซเรียอาอิตาลีนะครับ ด้านนาโปลีนะครับเกมที่แล้วนี่ต้องบอกว่าชนะแบบสะใจเลยนะฮะเพราะว่าเป็นการแซงชนะปาม่าสองประตูต่อหนึ่งนะครับผ่านสามนัดเก็บมาหกคะแนนนะครับรั้งอันดับหกของตารางเกาโชเซเรียอาอิตาลีนะครับ ไปดูกันดูความพร้อมนะครับเริ่มกันที่กายาลี่ของดาวิเดนิโกล่านะครับก็ขาดผู้เล่นแค่คนเดียวนะครับ นั่นก็คือมาเตโอปราตินะครับที่เจ็บจากเกมที่แล้วนะครับการจัดทัพครับในระบบ สาม ห้า สอง นะฮะจะมีซิโมเนสกุเฟ่นะครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับ แนวรับสามเซนเตอร์ประกอบไปด้วยเซบาสเตโนลูเปโตนะฮะเยรี่มีน่านะครับแล้วก็โฮเซ่หลุยปาโลมิโนนะครับ แดนกลางนะครับก็จะส่งให้จาลูก้ากาเอตาโนนะครับประสานงานมิดฟิลด์กับรัสวันมารินแล้วก็อาเรซันโดเดยล่านะครับโดยที่วิงแบ็กสองข้างเป็นตอมมาโซอากูโลนะครับแล้วก็นาเดียลซอเตนะครับโดยที่แนวรุกนะฮะจะส่งให้ซิโต้ลูมบูนะครับประสานงานล่าตะข่ายกับความหวังสูงสุดอย่างโรเบโตปิโคลี่นั่นเองนะครับ ด้านนาโปลีนะครับของอันโตนิโอคอนเต้นะครับไม่มีนักเตะบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเลยนะครับการจัดทัพเนี่ยก็จะมีอเล็กซ์เมเรตรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับสามแนวรับนะฮะก็จะมีเรซันโดบวนโจโน่นะครับประสานงานกับอาเมียรามานี่ครับโจวานนี่ดิโรเรนโซนะครับ แดนกลางครับก็จะมีสตานิสลาฟโลบอตกานะครับเล่นคู่กลางกับฟองอองกิซ่านะครับวิงแบ็กสองข้างมีมาติอาโซลิเวล่าดูแลกับปาสควาเล่มาซอกฮีนะครับส่วนแนวรุกนะครับก็จะส่งให้ควิชาควารัสเคเลียนะครับเล่นริมเส้นโกลฟากับดาวิดเนเรสนะครับโดยที่ความหวังสูงสุดในการผลิตสกอร์นะฮะก็จะฝากเอาไว้ที่หัวหอกที่ยิงให้ทีมกลับมาชนะในเกมที่แล้วอย่างโรเมลูลูกากูนั่นเองนะครับ สถิติการเจอกันที่ผ่านมาของคู่นี้นะฮะปะทะกันมาทั้งหมด สี่สิบหก ครั้งด้วยกันนะครับโดยเป็นนาโปลีที่ชนะไปได้ ยี่สิบสอง ครั้งนะครับเสมอกัน สิบเจ็ด ครั้งนะฮะแล้วก็เป็นฝั่งกายารีที่ชนะไปได้ เจ็ด เกมนะครับโดยที่ หก เกมหลังสุดที่เป็นนาโปลีที่ไม่แพ้เลยนะฮะชนะ สาม เสมอ สาม เลยนะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับกายารีเนี่ยแพ้มาในเกมก่อนนะครับอาจจะส่งผลต่อความมั่นใจได้เลยนะครับด้านนาโปลีชนะมา สอง เกมติดต่อกันแล้วนักเตะกำลังคึกกำลังมั่นใจกันมากครับทีมเวิร์กและความมั่นใจเริ่มลงตัวแบบนี้นะครับมองว่าทีมเยือนจะบุกมาชนะได้ครับคู่นี้ให้เชียร์ไปที่นาโปลีกับเรทที่เป็นต่ออยู่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ อีกคู่ที่น่าสนใจของศึกกันโชเซเรียอาในค่ำคืนนี้นะครับก็คือการเจอกันระหว่างมอนซากับอินเตอร์มิลานนั่นเองนะครับ ฟอร์มล่าสุดนะครับมอนซาเสมอกับฟิออเรนติน่ามา สองประตูต่อสองนะครับเท่ากับว่าฤดูกาลนี้นะฮะผ่านไปแล้ว สาม เกมยังคงสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยนะครับเก็บมาได้แค่ สอง คะแนนนะฮะปัจจุบันรั้งอันดับ สิบห้า ของตารางเกาโชเซเรียอิตาลีนะครับ ด้านอินเตอร์มิลานนะครับเกมล่าสุดนี่โชว์โหดเลยนะฮะถล่มเมาชนะอตาลันตาไปด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อศูนย์นะครับเท่ากับว่าชนะมา สอง เกมติดต่อกันแล้วนะครับผ่าน สาม นัดนะฮะเก็บมาทั้งหมด เจ็ด คะแนนด้วยกันครับก็นำเป็นจ่าฝูงของตารางเกาโชเซเรียอิตาลีนะครับ มอนซ่านะครับนาทีนี้อยู่ภายใต้การคุมทีมของอดีตปราการหลังทีมชาติอิตาลีอย่างอเลสซานโดเนสตานะครับก็จะไม่มีพาทริกคุยาเรียนะครับอเลซิโอกรันโยโรนะครับแล้วก็ซามูเอเล่บิรินเดลลี่นะฮะที่มีปัญหาการบาดเจ็บอยู่ก่อนหน้านี้นะครับ การจัดทัพนะฮะก็จะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับจะมีสเตฟานโนตูราติรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับจะมีอันเดรียคาร์บอนีปาโบมารีแล้วก็อาร์มันโดอิโซนะครับประสานงานสามเซนเตอร์นั่นเองนะครับ แดนกลางนะครับคุมเกมโดยมัตเตโอเปซิน่ากับวาเรนบันโดนะครับโดยที่วิงแบ็กสองข้างก็จะใช้เป็นเปโดเปเรราแล้วก็จอจอร์ดคีเรียโกปูรอสนั่นเองนะครับ ส่วนเกมรุกนะฮะจะส่งให้ดานี่โมต้านะครับทำเกมกับดานิเอลมาดินีครับกองหน้าตัวเป้าก็จะเป็นมิลานดูลิชนะครับโดยที่ความหวังสูงสุดสำหรับมอนซ่าณนาทีนี้นะครับก็จะอยู่ที่ดานิเอลมาดินีนะครับลูกชายของเปาโลมาดินีนั่นเองนะครับ ด้านอินเตอร์มิลานนะครับที่อยู่ภายใต้การดูแลของซิโมเน่อินซากี้นะครับก็ไม่มีนักเตะบาดเจ็บหรือติดโทษแบนนะครับสภาพทีมค่อนข้างพร้อมเลยทีเดียวนะครับ จะส่งให้ยานซอมเมอร์นะครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูเลยครับสามเซนเตอร์ประกอบไปด้วยคาร์ลอสอากุสโตนะครับเซฟานเดอร์ฟรายแล้วก็เบนชาแมงปาวานั่นเองนะครับ แดนกลางนะครับจะส่งให้เปียตอร์ซูเรนสกี้นะครับคุมเกมกับอัสลานี่นะครับแล้วก็นิโคโลบาเรล่าครับส่วนวิงแบ็กสองข้างใช้เป็นเฟเดริโกดีมาโกนะครับกับเดนเซลดุมฟรีสนะครับ ด้านหน้าครับเป็นการประสานงานกันระหว่างเมดี้ตาเรมี่นะครับแล้วก็มักกุตุรามนะครับที่จะเป็นความหวังสูงสุดของทีมในเกมนี้ด้วยนะครับหลังจากที่เปิดซีซั่นด้วยการยิงไปแล้วสี่ประตูด้วยกันนะครับ สถิติการดวลกันที่ผ่านมาของคู่นี้นะครับเคยปะทะกันมาแค่สี่ครั้งนะครับโดยเป็นอินเตอร์มิลานที่ชนะไปได้สองครั้งเสมอหนึ่งแล้วก็เสียท่าให้กับมอนซ่าหนึ่งครั้งนะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับมอนซ่าเนี่ยนะฮะก็เครื่องยังไม่ร้อนนะครับเกมรับก็ไม่ค่อยดีนะครับเกมรุกก็ไม่ดุดันนะฮะสวนทางกับอินเตอร์มิลานเลยนะครับที่เรียกได้ว่าฟอร์มร้อนแรงดุดันอย่างต่อเนื่องครับมองว่าจะเป็นฝ่ายบุกมาชนะได้อย่างไม่ยากเย็นนะฮะคู่นี้เชียร์ไปที่อินเตอร์มิลานกับเรทที่เป็นต่ออยู่ หนึ่งจุดห้า เลยนะครับ ข้ามไปดูกันที่ฟุตบอลลาลิก้าสเปนกันบ้างนะครับเป็นการเจอกันระหว่างจิโรนากับบาร์เซโลนานะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งในดาร์บี้แมตช์ของแคว้นกาตาลันได้เลยเหมือนกันนะครับ ผลงานล่าสุดนะครับจิโรนาชนะเซบีย่ามาสองประตูศูนย์นะครับก็เป็นการชนะมาสองนัดติดต่อกันแล้วนะครับผ่านมาสี่นัดนะฮะเก็บมาเจ็ดคะแนนนะครับปัจจุบันรั้งเป็นอันดับห้าของตารางลาลิก้าสเปนนะฮะ ขณะที่บาร์เซโลนานะครับก่อนเบรกทีมชาตินี่โชว์ฟอร์มอย่างโหดเลยนะครับด้วยการถล่มชนะบายาโดลิดมาเจ็ดประตูต่อศูนย์เลยนะครับเป็นการชนะทั้งสี่เกมแรกของฤดูกาลนะครับเก็บมาสิบสองคะแนนเต็มเลยครับและก็แน่นอนครับว่าพวกเขารั้งเป็นจ่าฝูงของตารางลาลิก้าสเปนนะฮะ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่จิโรนาของมิเชลซานเชสกันก่อนนะครับวันนี้ขาดผู้เล่นแค่สองคนนะฮะนั่นก็คือโยสติน กาเซียนะครับแล้วก็ริชาร์ดอาเตโร่นะฮะที่มีปัญหาการบาดเจ็บอยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ มาในระบบ สี่ สี่ สอง นะครับมีเปาโลกาซานิก้านะครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับก็จะมีอเลคันโดฟรานเชสนะครับดาบิดโลเปสดาเลบลินแล้วก็มิเกล กูเตเรสนั่นเองนะครับ สีแดนกลางนะฮะจะส่งให้ยานเคลเอเรรานะครับเล่นมิดฟิลด์คู่กลางกับอิบันมาตินนะครับโดยที่ริมเส้นสองฝ้านะครับ จะเป็นไบรอันจิลแล้วก็ซีการคอฟนะครับรับหน้าที่ลากเลื่อยนั่นเองนะฮะส่วนแดนหน้าครับก็จะส่งให้อานาลดานจูมานะครับล่าตะข่ายกับอาเบลรูอิสนะครับที่ซีซั่นนี้เนี่ยเป็นตัวความหวังสูงสุดของทีมเลยนะครับจากการยิงไปแล้วสองประตูด้วยกันนะครับ ด้านฮันซี่ฟลิกนะครับนายใหญ่ของบาร์เซโลนานะครับวันนี้ก็จะไม่มีโรนัลด์อาราโฮนะครับกาบี อันเดสคิสเตนเซนมาร์คเบนาวแล้วก็เฟมินโลเปสที่มีปัญหาการบาดเจ็บทั้งหมดเลยนะครับ มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับสำหรับบาร์เซโลนายุคสมัยใหม่นี้นะครับมีมาร์คอังเดรแทชเตเกนนะครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูแล้วครับ สี่แนวรับนะฮะประกอบไปด้วยชูสกุนเด้นะครับเป่าคูบาซี่อินยิโกมาติเนสและก็อเลคันโดบาลเดนั่นเองนะครับ มิดฟิลด์คู่กลางครับเลือกใช้เป็นมาร์กาซาโดนะฮะกับเปดรีนะฮะแนวรุกก็จะมีราฟินยาดาเนลโอโมลามินยามาลนะฮะส่วนกองหน้าตัวเป้าก็จะฝากความหวังในการผลิตสกอร์เอาไว้ที่โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับที่ฤดูกาลนี้กดไปแล้วสี่ประตูด้วยกันนะครับ สถิติการดวลกันที่ผ่านมานะฮะคู่นี้ปะทะกันมาทั้งหมด สิบสาม ครั้งด้วยกันนะครับโดยเป็นบาร์เซโลนาที่ชนะไปได้ แปด ครั้งนะครับเสมอกัน สอง ครั้งนะฮะแล้วก็เป็นจิโรนาที่ชนะไปได้ สาม เกมนะครับซึ่ง สอง ใน สาม นั่นก็คือฤดูกาลที่แล้วนะครับที่ทางจิโรนานี่ชนะบาร์เซโลนาได้แบบไปกลับเลยนะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับจิโรนาเนี่ยฟื้นตัวขึ้นมาแล้วนะครับชนะมา สอง เกมติดต่อกันแบบที่ยิงไป หก ลูกด้วยกันนะครับแต่บาร์เซโลนาเนี่ยฟอร์มจัดจ้านเหลือเกินครับและอาวุธเยอะมากนะฮะเกรดบอลเหนือก็ด้วยครับเชื่อว่าเจ้าบ้านจะต้านยังไงก็คงจะเอาไม่อยู่แล้วครับคู่นี้ให้เชียร์ไปที่บาร์เซโลนาเลยนะครับกับเรทที่เป็นต่ออยู่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นั่นเองนะครับ ไปดูกันที่คู่สุดท้ายของเราในค่ำคืนนี้นะครับก็ยังอยู่กันที่เวทีลาลีกาสเปนนะครับเป็นบิ๊กแมตช์เลยนะครับการเจอกันระหว่างแอตเลติโกมาดริดกับบาเลนเซียนั่นเองนะครับ แอตเลติโกมาดริดนะครับเกมล่าสุดนี่เอาชนะแอตเลติกบิลเบามาได้หนึ่งประตูศูนย์ก่อนเบรกทีมชาตินะครับก็เท่ากับว่าผ่านสี่นัดในซีซั่นนี้นะครับยังไม่แพ้ใครครับเก็บมาแปดคะแนนด้วยกันนะครับรั้งอันดับสามของตารางลาลิกาสเปนนะฮะ ขณะที่บาเลนเซียนะครับเกมล่าสุดเสมอกับบียาร์เรอัลมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับนั่นคือแต้มแรกที่พวกเขาเก็บมาได้ในซีซั่นนี้นะฮะปัจจุบันก็รั้งเป็นรองบ๊วยของตารางลาลิกาสเปนแล้วครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่แอตเลติโกมาดริดกันก่อนครับภายใต้การคุมทีมของเดียโก้ซิเมโอเน่นะครับวันนี้ก็ยังไม่มีปาโบบาริออสนะครับแล้วก็ต้องรอทดสอบความฟิตของโตมาเลอไมล์คนหนึ่งนะครับ การจัดทัพครับมาในระบบ สาม ห้า สอง นะฮะมียานโอบลักครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูนะครับ แดนแดนหลังสามเซนเตอร์นะครับก็จะส่งให้เกรมองลองเล่นะครับประสานงานกับอักเซลวิสเซลแล้วก็โรแบงเลอนอมังนะครับอันนี้ก็เป็นปราการหลังดีกรีทีมชาติสเปนชุดแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานะครับ แดนกลางครับก็จะส่งให้คอนเนอร์กาลาเกอร์นะครับที่ดึงตัวมาจากเชลซีนะฮะประสานงานกันกับโกเก้แล้วก็ซามูเอลลีโน่นะครับโดยที่วิงแบ็กสองข้างนะครับจะใช้เป็นโรดิโกริเกลเม่นะครับกับมาโกสยอเรนเต้นะครับส่วนเกมรุกนะฮะก็จะมีอังเคลกอเรียนะครับแล้วก็ความหวังสูงสุดครับฝากเอาไว้ที่อองตวนกริสมันนั่นเองนะครับ ด้านบาเลนเซียนะครับที่ตอนนี้อยู่ภายใต้การคุมทีมของรูเบนบาราคานะครับก็ไม่มียาวเม่โดเมนิกนะครับโคเซกายาครับมักทาเดียคาบี้นะครับอูโกดูโรแล้วก็ราฟามีรวมถึงอันเดอัลเมดานะฮะ แต่ละคนที่หายไปนี้ต้องบอกว่าเป็นแกนหลักทั้งนั้นเลยนะครับ ไปดูกันที่การจัดทัพนะฮะก็มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับก็จะมีจอร์จี้มามาดาชวิลลี่นะครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับประกอบไปด้วยเทียรี่กอเรอานะครับคริสเตียนมอสเกรานะฮะเซซ่าตาเรกาแล้วก็เคซุสบาสเกตนะครับ แดนกลางนะครับมีเปเปลูประสานงานกับอูโกกิยามอนนะครับโดยที่แนวรุกจะมีหลุยส์ริโอคานะครับเดินเกมกับคาบีเกราแล้วก็ดิเอโกโลเปสนะครับโดยที่กองหน้าโตเป้าจะฝากความหวังในการผลิตสกอร์เอาไว้ที่ดานี่โกเมสนั่นเองนะครับ สถิติการดวลกันที่ผ่านมานะครับคู่นี้ปะทะกันมาทั้งหมด หกสิบหก ครั้งด้วยกันนะครับโดยเป็นแอตเลติโกมาดริดนะครับที่ชนะไปได้ ยี่สิบหก ครั้งนะครับเสมอกัน สิบเก้า ครั้งนะครับแล้วก็เป็นทางบาเลนเซียเนี่ยชนะได้ ยี่สิบเอ็ด ครั้งนะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับสถิติการเจอกันที่ผ่านมาเนี่ยนะมันอาจจะไม่ได้หนีกันมากเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าวัดกันเรื่องของฟอร์มความมั่นใจแล้วก็เกรดผู้เล่นณนาทีนี้นะฮะแอตเลติโกมาดริดเนี่ยนะครับ ก็เรียกว่าเหนือกว่าเยอะพอสมควรนะครับและตอนนี้นะครับพวกเขาไม่เสียประตูมาสามเกมติดต่อกันแล้วนะครับบาเลนเซียยังดูจะจูนเครื่องไม่ติดนะครับความมั่นใจหดหายแบบนี้นะฮะโดนสอยยับยับแน่นอนครับคู่นี้แนะนำให้เชียร์ไปที่แอตเลติโกมาดริดเลยนะครับกับเรทที่เป็นต่ออยู่ หนึ่งจุดห้า นั่นเองนะครับ สรุปทีเด็ดเซียนหมีขยี้บอลประจำค่ำคืนนี้นะครับก็มองกันไปที่ทอตแนมฮอสเปอร์นะครับนิวคาสเซิลนะฮะฟิออเรนติน่านะครับนาโปลีครับอินเตอร์มิลานบาร์เซโลนาแล้วก็แอตเลติโกมาดริดนะครับ ก่อนจะจากกันไปวันนี้นะครับก็ขอประชาสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ชื่นชอบกลุ่มของเรานะครับก็สามารถเข้ามาร่วมกันได้เลยนะครับกับแอดเซียนหมีเก้าแปดนะครับหรือว่าตามลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับมีของดีมีของเด็ดมานำเสนอกันแบบเพียบๆนะครับแล้วก็ยังมีการแจกเสื้อบอลลิขสิทธิ์แท้ประจำฤดูกาลใหม่นี้นะครับรับรองสนุกสนานแน่นอนครับคลิกกันเข้ามาเยอะๆนะครับ